โอเค สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว วันนี้เป็นคลิปที่มุกอัดไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เพราะว่าวันนี้เข้ามาทำธุระที่กรุงเทพก็เลยจะยังไม่ได้อัดคลิป Daily Life ให้นะ วันนี้ไม่ได้ทำอะไรกับไม้เลยนะคะ คราวนี้ก็เดี๋ยวจะ ให้ดูว่า ไม้ที่ เลี้ยงง่าย สำหรับมุกนะ อันนี้คือในความคิดเห็นส่วนตัวของมุกที่ที่มือใหม่สามารถเลี้ยงได้อะไรเงี้ย มันมีตัวไหนบ้าง หก อันดับของเรานะคะ ก็ไม่ไม่เรียกว่าเป็นการจัดอันดับหรอก เรียกว่าเป็น หก ตัวมากกว่าที่เราคิดว่ามันเลี้ยงง่ายนะคะ เริ่มจากตัวแรกก็คือตัวนี้นะคะ เอาจริงๆที่หยิบมันมาด้วยเพราะมันเป็นลูกรักนะคะ hera นะคะ อ่า hera จะเห็นบ่อยมากๆในหลายๆคลิปของมุก เพราะว่ามันเป็นต้นที่มันเป็นลูกรักของเราจริงๆนะคะ hera เป็นเด็กเลี้ยงง่ายค่ะ ไม่งอแงเลย วางไว้เฉยๆ ถ้าแดดดีมันก็แดง มันก็ม่วง ถ้าเกิดแดดน้อยหน่อยมันก็จะออกเขียวขอบคลิปแดงนะคะ อันนี้ก็คือเวลาที่เขาได้เทรนแดด เล็บแดง เสน่ห์ของเขาอยู่ที่เล็บสีแดง เห็นป่ะคะ ความ fierce ของลูกสาวคือตรงนี้นะคะ hera เป็นเด็กเลี้ยงง่าย ให้น้ำเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ก็พอแล้วนะคะ ไม่ต้องไปยุ่งวอแวร์อะไรกับเขามาก แดดเต็มวันได้เลย แต่ว่าเอ่อแนะนำให้อยู่สแลนนะคะ ห้ามให้แดดตรง เพราะว่าขอบใบ burn ง่ายมากนะคะ อันนี้เป็นตัวแรกนะคะ เป็น hera ตัวที่สองก็คือน้องคนนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู เสียงอ่อยตามความหวานของน้องนะคะ opalina นะคะ โอปาตัวนี้ก็สีขึ้นกว่าเดิมนิดนึงกว่าตอนที่มุกรับมานะคะ ก็เป็นไม้เลี้ยงง่ายเหมือนกัน คือคำว่าเลี้ยงง่ายของเราอะคือไม้ที่แบบขอแค่ มีแสง ขอแค่รดน้ำเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เขาก็จะอยู่ตามยถากรรมของเขาได้ เด็กพวกนี้คือเป็นเด็กที่มุกปล่อยตามยถากรรมเนาะ ตัวที่สามเป็น blackprince นะคะ ก็คือเราเพิ่งแนะนำ blackprince กันไป เอ่อ มันเลี้ยงง่ายจริงๆ อันนี้เป็นต้นใหม่ที่เพิ่งได้มา แต่ว่าเราอิงจากต้นเก่าของเราที่แบบมันเบิร์นไปเกือบทั้งต้นเลย แล้วมันก็ดันรอด แล้วมันก็อยู่มาได้ทุกวันนี้แบบที่เราก็เลี้ยงตามยถากรรมเหมือนกันนะคะ blackprince เป็นอีกตัวหนึ่งนะ ที่มุกคิดว่ามือใหม่น่าจะลอง หัดเลี้ยงเขาดูนะคะ น่าจะไปได้ เน้นน้ำน้อยๆเข้าไว้นะ อย่าน้ำเยอะ จำไว้ว่าไม้อวบน้ำน้ำเยอะเมื่อไหร่คือตาย อดน้ำอดได้เป็นเดือนนะคะ ต่อไปเป็นนี่ค่ะ monroe ค่ะ monroe นะคะ monroe ก็เป็นตัวที่เป็นไม้นอกสายตาสำหรับเรา คือมุกไม่ใช่คนที่ชอบ monroe เท่าไหร่ อาจจะด้วยสี อาจจะด้วยฝุ่น อาจจะด้วยอะไรก็ตาม เราไม่ได้เป็นคนที่ถูกโฉลกกับ monroe ขนาดนั้น เพราะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้ monroe มาจากการที่แบบไปแย่งเอฟ ซึ่งส่วนมากมุกจะได้มาจากร้านพี่ลุง คือลั่น ลั่นมาจากร้านพี่ลุงแล้วแบบเออเราได้อะไรอย่างเงี้ย ก็มุกก็จะปล่อยเขาตามยถากรรม ซึ่งแบบมาดูอีกทีปุ๊บ เอ้า มันสวยเฮ้ยมันขึ้นชั้นใบ มันขึ้นนวล มันอะไรของมัน ก็เลยคิดว่า monroe เป็นอีกตัวหนึ่งที่ขอแค่สภาพอากาศที่บ้านเรามันโอเคอะค่ะ เราไม่ต้องไปดูแลใส่ใจอะไรมันมาก มันก็อยู่ได้นะคะ ต่อไปเป็น bluesurprise นะคะ นี่ bluesurprise ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เลี้ยงง่ายเหมาะกับมือใหม่นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ขอแค่มีแสงแล้วก็อย่าหนักน้ำ รดน้ำอย่าหนักมือมาก แห้งๆอยู่ได้ ชื้นเมื่อไหร่ตาย จำไว้แค่นั้นนะคะ อันสุดท้าย Graptoveria Silver Star ค่ะ silverstar มุกว่ามันน่าจะเป็นไม้นอกสายตาของหลายๆคน เพราะว่าเวลาที่มันอยู่ในกระถางแบบกระถางสองนิ้ว pot น้อยอะ่ะ มันดูเป็นไม้แบบราคาถูกมากๆเลย แต่พอแบบเราเอามันมา train จริงๆ แล้วตัวขอบตัวตัวเนี้ยเขาเรียกอะไร ตัวทิปของเขาอะค่ะ มันขึ้นสีชมพูอะ มันน่ารักมากเลยอะ อืม ต้นเนี้ยมุกว่ากะว่าจะเลี้ยงไว้เรื่อยๆ จนแบบอยากรู้ว่าเขาจะโตได้แค่ไหน เพราะว่าเคยเห็นฟอร์มของเกาหลีที่แบบมันต้นใหญ่มากๆ แล้วมันสวยมากนะคะ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่เลี้ยงง่าย หาซื้อง่ายแล้วราคาถูกมากๆด้วยเหมาะกับมือใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่าจะให้แบบเทียบกันทั้งหมดเนี่ย ตัวนี้นะคะ Silver Star ราคาน่ารักที่สุด รองลงมาก็จะเป็นกลุ่มพวกที่พวกนี้จะราคาใกล้ๆกันนะ มุกว่า Black blackprince ก็ขยับขึ้นมานิดนึง bluesurprise ก็ขยับขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็ถัดมาก็จะเป็นพวก opalina monroe แล้วก็ hera hera เมื่อก่อนเป็นไม้ที่ราคาค่อนข้างแพง แต่ว่ามีช่วงหนึ่งที่เป็นไม้จีนทะลักเข้ามาเยอะมาก มี hera เข้ามาเยอะมาก เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ย hera ราคาจะถูกลง เพราะฉะนั้นเอ่อถ้าเกิดว่าหาได้หรือว่าถ้าเกิดเห็นว่ามันมีขายลองหยิบมาติดบ้านไว้สักต้นหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้า train แล้วมันสวยจริงๆ <laughs> เราอยากให้ทุกคนรักเขาเหมือนที่เรารักนะ มุกรัก hera มากนะคะ รักทุกต้นแหละ แต่ว่า hera จะเป็นหนึ่งในไม้กลุ่มลูกรักพิเศษที่ถ้าเราเห็นแล้วเราต้อง F มาไว้อยู่บ้านให้ได้นะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆละกัน แนะนำหกไม้ที่มือใหม่ควรมีนะคะ หรือว่าไม่ใช่มือใหม่ควรมี มือใหม่สามารถเลี้ยงได้โดยที่ไม่ต้องไปวอลแวร์ worry อะไรกับเขามากมาย เน้น หนึ่ง แสงพอแสงทั้งวัน แล้วก็ สอง ก็คือให้น้ำห่างๆ อาจจะเป็นทุก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะ ไม่ต้องรดทุก สาม วันนะ มันจะแฉะไปโดยเฉพาะในหน้าร้อน ถ้าเกิดให้เป็นเดือนละ หนึ่ง ครั้งหรือเดือนละ สอง ครั้งได้เลยก็จะดีนะคะ โอเคนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีนึง น่าจะเป็นวันพุธหรือวันพฤหัสเลยนะ อีกหลายวันเลยนะคะ ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย